อ่ะให้เนี่ยเหรออ่ะแนะนำตัวกันก่อนเลยลูก
ครับ สวัสดีครับ เจเจรัฐศาสตร์บุตรวงศ์นะครับ รับบทเป็นพงษ์ครับ
สวัสดีครับพงษ์ครับ BovornT พงษ์แนวดีครับรับบทเป็นภาคครับผม
เออ
เรื่องนี้เราออกมาเหมือนเอามาแอบขายขำอะไรอย่างงี้ป่ะคะมีสนุกสนุกอะไรกันตั้งแต่ teaser เลย
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้ม
เออ
เออ
อืม
ซึ่งเป็นตัวตนหรือเปล่า
แสดงครับแสดงแสดงผมแสดง
เออเออ
จริงๆ character ในเรื่องมันเป็นยังไงหรือว่ามันก็เป็นคนขำๆแบบเราอยู่แล้ว
อะไรนะฮะ
character ในเรื่อง
character ในเรื่องเราเป็นยังไงเออ
ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็แบบคิดว่าเราเป็นผู้นำ
เออแล้วนำไหม
นำ
นำไปไกลเนาะ
นำไปทางที่ผิดครับ
เออ
แล้วผมก็ผมต้องดึงเขากลับมา
เออ เออ
เออ
แสดงว่าเป็นคนคอยควบคุม
เขาเรียกถ้าง่ายๆก็คือแบบเก็บ
ส่งเสริมกันส่งเสริมกันดีกว่าส่งเสริมกัน
โอเค ส่งเสริมก็ได้ครับ
เออเป็นไงบ้างกับการที่ได้ร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องนี้
โอ้ผมตื่นเต้นมากเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกของผมแล้วแบบเรื่องนี้แบบว่าคือเราไม่ได้แบบว่าเน้นจำอะไรเยอะเขาเน้นให้แบบให้เรา improvise แบบว่ามีอะไรพยายามขายแล้วก็เล่นออกมาแบบว่าได้เล่นสดหลายอย่างมีบางหลาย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 ฉากที่แบบเล่นสดแล้วแบบคนชอบผู้กำกับชอบก็อยากให้ไปรอดู
อ่ะยังไงเนี่ย
ครับก็คือจริงๆอ่ะเป็นเรื่องแรกของใครหลายๆคนใช่ไหมครับ แล้วก็เราสองคนด้วยแล้วก็คือเขาคงเห็นอะไรในเราสองคนบางอย่างที่ที่ซึ่งแบบตบตีกันในชีวิตจริงตลอดเวลา ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือเคมีอะไรแต่ว่านั่นแหละครับ แต่ว่าเอาตรงๆเราเราเราแบบเราก็มีอะไรมาปรึกษากันตลอดทั้งแบบชีวิตจริงว่าแบบเออเต็มที่ทำออกมาให้มันสนุกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เพราะเราอ่ะอยากให้แบบทุกๆคนที่รับชมอ่ะเอ่อ happy ไปกับพวกเราสองคนแล้วก็ทุกๆคนที่เป็นนักแสดงใช่
อย่างคู่เรามีความแซ่บ
สู้เขาได้ไหม
อ๋อก็คือในตัวเรื่องเนี่ยมังกรกระใหญ่เขามีความดุเดือดอะไรมากเราเราอยากให้มองว่า mood ของเราเป็นมอนเป็น <laughs> เป็นมอนเป็น mood ที่ผ่อนคลาย
อืม
เออ
จากความตึง
มาถึง
ใช่
ดุเดือด
แล้วก็แบบ ความเล่
ตบตีกันเราอยู่กับเราผ่อนคลายดูเรามีความสุข happy
ถูกไม่ต้องคิดอะไรมาก
เออ
อืม
หรือว่าไม่คิดอะไรเลย
ได้ไม่คิดอะไรเลยยิ่งดี
ไม่ต้องคิดเลยเลย
ยิ่งดี
ไม่ต้องคาดหวังเลยด้วย
ผมชอบ
เออเออเออเป็นไงกัน
เฮ้ยเหมือนเหมือนเมื่อกี้เหมือนพงกับภาคมาไงไม่รู้ผมก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเราเหมือนเขาหรือเขาเหมือนเรา
เออนั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เป็นไงพอเห็นกระแสตอบรับจากแฟนๆแล้วชื่นใจไหม
โหคือจริงๆอ่ะเราเอาตรงๆเราสองคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแต่ว่ารู้สึกว่าเออเห็นพลังแบบจากหลายๆคนที่แบบเขาเต็มที่เพื่อนๆนักแสดงเต็มที่แล้วก็ฟงกับเจก็เต็มที่ด้วยแล้วก็แบบ
อืม
พอเหมือนมันมีแรงผลักดันมากกว่าว่า
อืม
เฮ้ยทุกๆคนรอดูรอเชียร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคำติคำชมที่แบบ ผลักดันเราให้แบบตั้งใจทำงานนี้ออกมาให้แบบดีที่สุดซึ่งเป็นผลงานชิ้นแรกของเราสองคนด้วยใช่
ใช่ ก็ฝากด้วยนะครับ
ยังไงไม่ควรพลาดเรื่องนี้เราต้องแบบยังไงเกาะติดขอบจอยังไงบ้าง
โอ้โหอ่ะคุณขายสิ
โอ้ พูดไม่ถูกเลยคือ ผม ผมชอบหลายอย่างในเรื่องเนี้ยแล้ว
อืมอืมอืม
จริงๆก็ชอบคู่ มังกรกับใหญ่ด้วยแบบ
ครับ
มันมีหลายๆอย่างที่อยากให้อยากให้ไปดูแล้วแบบ เออพูดแล้วมันก็จะ spoil อ่ะแบบ
ใช่แต่แต่แต่จะจะเล่านิดนึงว่า มันมีหลาย ๆ อย่างที่ซ่อนไว้ที่รอให้ทุกๆคนเนี่ยไป ตีความแล้วก็ ลอง มีความสุขกับสิ่งนั้นที่พวกเราได้ถ่ายทอดออกไปใช่ครับ
ฝากเนาะฝากเลยว่าดูได้ที่ไหนเมื่อไหร่
ได้ครับ
นะครับก็ฝากด้วยนะครับเรื่องมังกรกินใหญ่นะครับ BigDragontheseries นะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเวลาห้าทุ่มนะครับ เริ่มวันที่
แปด ตุลาคมนี้นะครับ
ครับผม
สามารถรับชมได้นะครับ อย่าพลาดพบเจอกับพงษ์และภาค ได้นะครับผม
แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่
ไอชี
เออ
แบบ uncut
ขอบคุณมากครับ
ไม่มีอะไรฮะ
โอเคค่ะให้กล้องอินเสิร์ตเลยนะ